สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลศินีศรีสด นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต ชั้นปีที่หนึ่ง ห้องหนึ่ง เลขที่หก รหัสนักศึกษา สามหกสี่หนึ่งแปดศูนย์ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก สาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะจะมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องนะคะ ครูที่ดีต้องมีลักษณะอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่าครูและหน้าที่ของครูนะคะ ครูนะคะต้องหมั่นฝึกอบรมเด็กอยู่เสมอนะคะ ตั้งใจสอน รักการสอน และก็จัดการปกครองให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ครูต้องเตรียมการสอนนะคะ บันทึกการสอนวัดผล และติดตามผลการเรียนนะคะ ครูต้องรับผิดชอบนะคะในหน้าที่นะคะที่ได้รับมอบหมายนะคะ ให้คะแนนแก่เด็กด้วยความเต็มใจนะคะ และสอนให้เด็กเป็นประชาธิปไตย การเป็นครูที่ดีนะคะ ครูต้องมีความรู้ดี เทคนิคการสอนดี ปฏิบัติดีและเป็นแบบอย่างของนักเรียนและประชาชนนะคะ เพราะว่าอาชีพครูนะคะเป็นอาชีพที่สร้างจิตวิญญาณนะคะของความเป็นมนุษย์ นะคะ และแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะ ครูที่ดีมีคุณธรรมประจำจิต ครูที่ดีสร้างชีวิตให้สดใส คุณภาพคุณประโยชน์จำใส่ใจ ครูดีไซน์สร้างคนสร้างงานและสร้างชาติให้มั่นคง และยั่งยืนนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะคุณครูนะคะ ครูที่ดีหรือว่าลักษณะของครูที่ดีนะคะ ครูที่ดีนะคะ มุ่งมั่นวิชาการนะคะรักการสอน เอื้ออาทรศิษย์ คิดดีมีคุณธรรม ชี้นำสังคมนะคะ อบรมจิตใจ ไขว่ความก้าวหน้า วาจางามและ รักความเป็นไทยนะคะ ต้องมีความรู้ดีประพฤติดีและก็สอนดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรตามหลักพุทธศาสนาคือคำสอนให้เป็น ที่รักนะคะ น่ายกย่องชมเชย ยึดมั่นในระเบียบแบบแผนนะคะ อดทนต่อถ้อยคำที่ทำให้เจ็บใจได้สาสามารถพูด ให้คนเข้าใจจากเรื่องที่ซับซ้อนนะคะ ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น และก็ไม่นำพาศิษย์ไปในทางที่เสื่อมเสีย ค่ะ ลักษณะของครูที่ดีนะคะ คุณลักษณะของครูที่ดีนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็น เก้า ประการนะคะ เรามาดูนะคะประการที่หนึ่งนะคะ ครูที่ดีนะคะต้องให้เกียรตินักเรียนนะคะ รับฟังความคิดเห็นของนักเรียนอย่างจริงใจนะคะ และนะคะเพื่อให้นักเรียนนั้นรู้สึกปลอดภัยที่จะพูดความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะสองนะคะทำให้นักเรียนมีความผูกพันเป็นส่วนหนึ่งของห้องเรียนนะคะครูต้องสร้างบรรยากาศในห้องเรียนนะคะให้เหมือนกับเป็นชุมชนเล็กๆนะคะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแต่มีกฎระเบียบนะคะที่ต้องเคารพเพราะว่าทุกคนนะคะมีหน้าที่ของแต่ละคนที่ต้องทำนะคะสามนะคะมีความเอื้ออารีนะคะกระตือรือร้นนะคะเอาใจใส่นะคะครูต้องเป็น เปิดใจรับรับนะคะเปิดใจกว้างเพื่อรับทุกคนไม่ว่านักเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ตามนะคะสี่นะคะเชื่อมั่นนะคะใน ศักยภาพของนักเรียนนะคะยิ่งนะคะยิ่งคุณครูนะคะมีความเชื่อมั่นหรือว่ามีความคาดหวังนะคะในตัวนักเรียนในศักยภาพของนักเรียนมากเท่าไหร่นะคะก็จะทำให้นักเรียนนั้น ประสบความสำเร็จได้มากในการเรียนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อห้านะคะ รักที่จะเรียนรู้นะคะนำความรักนะคะในการศึกษาหาความรู้นั้นเข้ามาร่วมนะคะมาใช้กับสื่อการสอนนะคะมาสร้าง แรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนะคะนำความรู้ใหม่ๆนะคะให้กับนักเรียนอยู่เสมอ นะคะหกนะคะต้องเป็นผู้นำที่ดีนะคะต้องเป็นทีมเวิร์กนะคะสร้างความสัมพันธ์กับในกลุ่มนะคะถ่ายทอดความรู้นะคะเป็นผู้นำนะคะไปยังนักเรียน เจ็ดค่ะ สามารถพลิกแพลงได้นะคะการพลิกแพลงนะคะการสอนบางครั้งนะคะบางวิธีไม่ได้ผลนะคะตามที่เราคิดนะคะครูนะคะต้องมีความยืดหยุ่นในการสอนนะคะสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการสอนนะคะโดยนะคะประเมินการสอนของตัวเองอยู่ตลอดเวลาในคาบนั้นนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนการสอนนะคะเพื่อที่จะให้เด็กนั้นมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแปดนะคะ ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะโดยไม่อายที่จะถามความคิดเห็นและก็ขอความช่วยเหลือจากคุณครูท่านอื่นนะคะในสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ เก้านะคะมีความเป็นมืออาชีพตลอดเวลานะคะไม่ว่าการแต่งกายนะคะลักษณะการแต่งกายรวมถึงทักษะการจัดการและการเตรียมความพร้อมในแต่ละวันนะคะทักษะการพูดนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะต่อผู้อื่นอยู่เสมอค่ะลักษณะของครูที่ดีนะคะต้องมีจรรยาบรรณของความเป็นครูด้วยนะคะ จรรยาบรรณความเป็นครูนั้นถือว่าเป็นมาตรฐานการปฏิบัติตนนะคะ ที่กำหนดเป็นแบบแผนในการประพฤตินะคะที่จะประกอบวิชาชีพครูต้องปฏิบัตินะคะ ด้านการปฏิบัติงานและการสอนนะคะก็คือหนึ่งนะคะต้องปฏิบัติ กิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ นะคะสองนะคะตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะโดยคำนึงถึง ผลที่เกิดจากผู้เรียนนะคะ สาม มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สี่ นะคะ พัฒนาแผนการสอน ให้สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง ห้า นะคะ พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ หก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้น ผลถาวรที่เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน เจ็ด นะคะ รายงานผลพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างมีระบบ แปด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน เก้า ร่วมมือกับผู้อื่นในสถานศึกษาอย่างสร้างสรรค์ สิบ ร่วมมือกับผู้อื่นในชุมชนอย่างสร้างสรรค์ สิบเอ็ด แสวงหาความรู้หรือข้อมูลข่าวสาร ในการพัฒนา สิบสอง สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ทุกในทุกสถานการณ์นะคะ ส่วนจรรยาบรรณด้าน วิชาชีพครูนะคะ แบ่งออกเป็นห้าด้านนะคะ ต่อตนเองนะคะ สอง ต่อวิชาชีพครูนะคะ สาม ต่อผู้ร่วมรับบริการ สี่ ต่อผู้ร่วมวิชาชีพ ห้า นะคะ ต่อสังคม จากทัศนคติของบุคคลต่างๆ ที่กล่าวถึงลักษณะของครูที่ดีนะคะ สรุปนะคะ ลักษณะของครูที่ดีนะคะ ต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของคนทั่วไป เป็นคนที่ตรงต่อเวลานะคะ การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย บุคลิกภาพและการวางตัวนะคะ รู้กาลเทศะ การเป็นผู้ที่มีเหตุผลนะคะ พูดแบบมีเหตุผล เป็นผู้มีความเมตตากรุณานะคะ เป็นผู้มีความ รู้ดีนะคะ หมั่นศึกษาค้นคว้านะคะ หาสิ่งใหม่ๆนะคะ อยู่เสมอ เป็นผู้ที่มีความเสียสละนะคะ มีความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้รู้จักการเสียสละนะคะ รู้จักการดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องนะคะ มีความขยันนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงานในหน้าที่ของตัวเองนะคะ ที่ได้รับผิดชอบนะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานหรือว่านักเรียนนะคะ มีความรับผิดชอบนะคะ มีความริเริ่ม มีความคิดสร้างสรรค์ มีความยุติธรรมนะคะ ยึดมั่นในความดีนะคะ ของด้วยกายวาจาใจนะคะ ส่งเสริมในค่านิยมที่ถูกต้องนะคะ และดีงามต่อสังคมนะคะ เป็นครูนะคะที่พร้อมด้วยภูมิความรู้ ภูมิธรรม และภูมิฐานนะคะ มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ให้ดีนะคะ คือการสอนศิษย์นะคะ ให้เป็นคนดีนะคะ มีความรู้และก็คุณธรรมนะคะ สรุปได้ว่านะคะ ลักษณะของครูที่ดีนั้นนะคะ ครูที่ดีนะคะ ต้องมีลักษณะนะคะ ที่ดีทั้งใจนะคะ ที่ดีทั้งใจก็คือมีความศรัทธาในวิชาชีพครูนะคะ มีจิตใจที่เมตตา มีศีลธรรม และ กายที่ดีนะคะก็คือมีสุขภาพสมบูรณ์นะคะพัฒนาตนเองให้ทันต่อความก้าวหน้านะคะทางเทคโนโลยีนะคะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนในปัจจุบันได้นะคะพร้อมทั้งพัฒนานักเรียนให้รู้และก็ ใช้เครื่องมือต่างๆในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองได้นะคะครูต้องเข้าใจชุมชนนะคะและก็ เข้าหาชุมชนมากขึ้นแล้วก็สามารถนะคะให้นักเรียนนั้นนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้นะคะพัฒนาและก็แก้ไขปัญหาในชุมชนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การแบ่งปันนะคะลักษณะของครูที่ดีเป็นอย่างไรนั้นนะคะก็นะคะได้หวังว่านะคะได้ความรู้นะคะไม่มากก็ในในคลิปนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ